เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับและอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับนะวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมนะครับ Muscle Rush นะครับ หรือว่านะเกมวิ่งนะของนักกล้ามนั่นเองนะฮะโอ้เกมนี้พี่สมบอยก็เห็นโลดแล่นอยู่ใน หน้ามาแรงของเกมโทรศัพท์มือถือมานานแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้มาลองเล่นดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้นะฮะจะตลกโปกฮากันแค่ไหนนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วไปลองเริ่มกันดูเลยนะมาถึงก็บอกให้ลองเลื่อนซ้ายเอ้ยอ๋อ อ๋อชนไปเลย อ่านะฮะเราไปเก็บกล่องนะฮะไปเก็บกระปุกเวย์โปรตีนนะฮะ คนร้ายนะคนร้ายโดนไป นะฮะ โอ้ดีฮะแล้ว โอ้ อ๋อยิ่งเราเก็บกระปุกเวย์โปรตีนได้เยอะแค่ไหนนะร่างกายเราก็จะกำยำขึ้นขนาดนั้นนะฮะเอาละฮะดูแล้วก็เล่นไม่ค่อยยากนะครับแล้วก็ดูไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะแต่พี่สบอยยังงงอยู่นะฮะว่าทำไมมันถึง ฮิตกันจังเลยนะฮะในเกมมือถือนะฮะดูเหมือนว่าเราจะต้องเลือกตัวละครได้นะฮะแต่ว่าเราจะต้องเล่นให้เยอะกว่านี้ก่อนนะฮะเพื่อจะปลดล็อกตัวละครนะฮะไปครับ เอาฮะ ไปชนอ๋อเราต้องขยันชนของด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะ เก็บกล่องเวย์โปรตีนไปนะฮะแล้วต่อยคนร้ายแบบนี้ เอ้าเส้นชัยอีกแล้วครับเนี่ย ทำไมง่ายจังครับเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเอเลี่ยนโอ้โหเราต้องไปงัดข้อใครเอเลี่ยน โอ้โห นี่นะฮะ เอเลี่ยนก็เจอ กล้ามบึกของพี่สมบอยเข้าไปนะครับก็ถือกับแพ้นะครับเอเลี่ยนนะฮะ ไปครับ โอ้นี่ครับเราต้องเก็บกระปุกเวย์โปรตีนอะไรครับไอ้โจรนะฮะโจรจะมาขวางทางนักกล้ามแบบนี้ อ้าวนะฮะเรายิ่งเราชนของเราจะยิ่งได้ตังค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโอเคเดี๋ยวลองชนดูไอ้โจรนะครับโจรนี่นะฮะโจรห้าร้อยนะฮะ อ่ะเก็บเงินด้วยนะครับเอาไปซื้อของได้นะครับโอ้อะไรนี่โอ้สปินแล้วครับตอนนี้ <laughs> เอาครับไปครับจะได้ถึงขนาดไหนครับ โอ้นี่นะฮะ ได้ถึง สองจุดสอง นะฮะไปครับ เจ้าโจรนะฮะก็ต้องโดนต่อยกระเด็นไปนะฮะ เอาละครับ สรุปว่าชนของนี่มันดีหรือไม่ดีพี่สมบอยยังไม่รู้นะฮะ อ่ะไปชนไปนะครับโจรเหรอครับโจรโจรนะครับงัดเลยนะฮะ อ่าได้กุญแจด้วยนะครับเอาครับเด้งไปแล้ว นะฮะ ไปครับเอ้าโอ้อดได้ตังค์ อ่าตอนนี้งัดข้อหูเจอใครครับเนี่ยคุณยายคุณย่าแกนนี่โดนไปเลยครับคุณย่าแกนนี่นะฮะ จะมางัดข้อแข่งกับเอ่อพี่บึกอย่างพี่สมบอยแบบนี้ได้ไงเอาละผ่านกันไปสี่ด่านแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังหาสาระของเกมนี้ไม่ค่อยได้นะครับนอกจากวิ่งอย่างเดียวนะฮะเอานะฮะวิ่งกันต่อนะฮะเล่นไปเรื่อยอาจจะเอ้า โอ้โหเดี๋ยวนะ อ๋อถ้าเราแรงยังไม่พอนะฮะถ้าเรากล้ามเนื้อเรายังไม่ใหญ่นะเราไปชนประตูแบบนี้เราแพ้เลยเหรอเนี่ยนะฮะ เราจะต้องไปเก็บกระปุกเวย์โปรตีนให้ได้มากกว่านี้ก่อนนะครับโอ้โหลืมไปเอานะฮะมาแล้วครับตอนนี้ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นเลยครับ คือสรุปชนประตูไฟฟ้าได้ดีหรือไม่ดีอันนี้พี่สมบอยยังไม่แน่ใจนะใครรู้บอกหน่อยนะฮะ มาเลยครับ ชนเข้าไปครับเก็บเวย์โปรตีนเข้าไป เอาครับ ตอนนี้นะฮะเหมือนจะมีหลอดสีแดงๆข้างซ้ายนี่คืออะไรไม่แน่ใจ นะครับ อ๋อ ยิ่งถ้าหลอดเยอะเราอาจจะกระเด็นมาได้ไกลหรือเปล่า ตอนเข้าเส้นชัย อาจจะใช่ก็ได้นะครับเอานะฮะตอนนี้นะครับเหมือนจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะเป็นทาซานนะฮะแต่เราจะต้องดูวิดีโอก่อนนะต้องดูโฆษณาอ่าเดี๋ยวขอกดดูโฆษณาแป๊บหนึ่งเอาละครับตอนนี้พี่สมบอยก็ได้ตัวละครใหม่มาแล้วนะฮะอย่างคุณลุงทาซานของเรานะฮะ มีใบหน้าชัดๆไหม นี่นะฮะหลุดมาจากป่าแอฟริกา jungle นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวละครนี้กันดูนะฮะว่าจะเก่งกว่าเดิมหรือเปล่าไปแล้วครับลุง ไปครับโอ้โดนช็อตนิดหน่อยนะฮะ เอาครับ โอเคไปครับนี่ครับท่า speed มาแล้วครับลุงทาซานเราโอ้โหตอนนี้กล้ามบึกมากนะฮะเก็บเวย์โปรตีนไปได้หลายกระป๋องเลยทีเดียวนะครับ เอาครับเก็บเงิน แล้วดูครับโอ้โหดูกล้ามซะก่อนนะฮะนี่ฮะโตมาเลยเจอกับโจ๊กเกอร์หรือเปล่าครับโอ้โหอย่างง่ายครับ นี่ฮะ เล่นไม่ดูกล้ามเลยนะครับโจ๊กเกอร์นะฮะ เอาละฮะดูเหมือนว่าเนื้อหาหลักๆของเกมนี้ <laughs> ดูไม่น่าจะมีอะไรนะฮะนอกจากเป็นเกม คั่นเวลานะฮะเกมเบาสมองคลายเครียดนะฮะวิ่งเก็บไป นะฮะ นอกนั้นข้อคอนเทนต์ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เอานะฮะความยากง่ายอาจจะเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ละด่าน ไปครับต่อยเข้าไป นี่ฮะ เอาครับมีกุญแจให้เก็บตอนนี้ต้องเหยียบปุ่มให้ถูกนะฮะ และดูเหมือนว่านะคุณลุงทาซานเราจะไปได้ถึงเท่าไหร่ครับ สองจุดสอง นะฮะ เต้นโชว์เลย เอาละเล่นมาสักพักเขาก็จะมีให้เปิดหีบด้วยนะฮะสงสัยพี่สมบอยจะเก็บกุญแจได้ครบนะฮะอ่าลองเปิดกันดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงฮะ เจออะไรบ้างนะฮะ โอเคนะฮะเหมือนจะเจอเงินนะฮะทั้งหมดประมาณสิบสามบาทนะฮะสิบสี่ สิบห้าบาท เอาฮะยังคงอยู่กันในเกมนี้ต่อนะฮะพี่สมบอยยังรอดูอยู่นะว่าจะมีอะไรตื่นเต้นท้าทายมากกว่านี้อีกนะครับอ่ะเก็บเงินไปครับรอบนี้จะงัดข้อใครครับคุณลุงครับเฮ้ยจระเข้ยักษ์โอ้จระวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์หรือเปล่านะไม่ใช่นะครับ อ่ะนะชนะไปอีกแล้วอย่างง่ายดายนะครับ อ่าตอนนี้เหมือนจะมีตัวละครมาให้เลือกใหม่อีกแล้วนะฮะดูเหมือนจะเป็นเอ่อชายแก่นะที่สวมชุดสูทสีทองแบบนี้นะฮะ ดูเหมือนจะเป็นคนรวยอ่ะนะฮะต้องดูโฆษณาก่อนถึงจะได้ตัวละครนะฮะกดดูไปหน่อยอ่านะเปิดกล่องกันหน่อยนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับอาจจะได้หมวกพี่โตก็เป็นได้นะฮะเอ้าได้หมวกพี่โตเฉยเลยนะฮะโอ้โหนะฮะเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นรางวัลที่ดีที่สุดนะครับที่คุณจะเปิดได้นะครับอ่าพี่สบอยได้หมวกพี่โตมาแล้วนะครับ นี่นะฮะใส่หมวกพี่โตหน่อยนะครับใส่แล้วนะครับคุณลุงเรานะฮะ ไปครับชุดทอง นะฮะ วิ่งเข้าไป เก็บเงินหน่อยนะฮะโจรผู้ร้ายก็ต้องโดนต่อยไป นะครับเอาครับ โดนประตูช็อตไฟฟ้าเข้าไปครับปึ๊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 บอ่าแล้ว skill การเก็บกระปุก นี่ครับชั่ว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 อ๋อมาแล้วครับคุณลุงคนรวยเรานะฮะ เปิด skin ทองแล้วหมุนติ้วเข้ามาแบบนี้นะฮะ ไปครับต่อยต่อยต่อยโอ้คุณลุงนี่กล้ามใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ ยังกับฉีดลมก็ไปในชุดสูทนะฮะ อ่าเดี๋ยวรอลองคุณลุงกันอีกรอบนะครับคุณลุง skin ทองแบบนี้นะฮะ ไปครับ ชึบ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 อ่านะกล้ามโตแล้วนะฮะ กดปุ่มให้ถูกสี นะฮะไปต่อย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 ตุ้ม ไปครับกระเด็นไปเลยครับโจรผู้ร้ายนะครับอ่าเก็บกุญแจกันหน่อยครับ รอบนี้ต้องเหยียบปุ่มสีแดงนะฮะ เก็บเงินนะครับเตรียมเข้าไปงัดข้อกับใครครับรอบนี้ฮะ โอ้นักกล้ามอมังอัสหรือเปล่านะครับ นะฮะอ่อนมากนะครับ นี่ฮะคุณลุงเราจัดการไปอย่างง่ายดาย เอาครับดูดูแล้วนะครับเกมนี้นะครับเนื้อหาสาระก็ดู ดูเหมือนจะไม่มีอะไรจริงๆเลยนะฮะแต่พี่สมบอยก็ยังงงนะครับว่าทำไมมาถึงติดอันดับมาแรงได้นะฮะนานพอสมควรเลยนะฮะไม่ใช่อันดับมาแรงดิอันดับสูงสุดนะฮะใน Google Play Store นะฮะลองเล่นดูแล้วก็เป็นตามที่เห็นตามนั้นนะครับนะแต่แต่ว่าถ้าใครเบื่อๆนะครับอยากลองโหลดมาเล่นดูนะฮะก็โหลดมาเล่นได้นะครับก็เดี๋ยวพี่สมบอยทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ด้านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับอ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่สมบอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามดูกันต่อด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ